จากนั้นให้เรามาสวมเข้าไปกับ ใบหน้าของเราครับโดยการ ล็อกด้านข้างนี้ครับ ทั้งสองข้าง สามารถเลื่อนหดได้ครับ ปัญหาในการใส่แว่นตาตกขอบจมูกก็จะหมดไปครับ โดยเฉพาะกลางวันนะครับที่เหงื่อเราออกเยอะๆการใส่แว่นตาครับกรณีที่แว่นตามีความหนักๆโดยเฉพาะพวก แว่นเลแบนที่มีความหนักๆครับแล้วก็ขอบแว่นใหญ่ๆนี่ครับ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับทำให้เราเสียบุคลิกคอยจับอยู่เรื่อยๆ ปัญหานี้จะหมดไปครับ ปัญหานี้จะหมดไปครับกับ ซิลิโคนใส่แว่นตากันลื่นครับ มีความยืดหยุ่นเป็นพิเศษนี่ครับ สามารถสวมเข้าไปใน ขาแว่นตาของเราครับ สวมแบบง่ายๆครับ ไม่ขาดง่ายครับเนื่องจากว่ามีความยืดหยุ่นแล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ ดันแบบนี้ ล็อกไว้อยู่ครับ ใส่ทั้งสองขา สามารถเลือกสีได้ครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำ ขึ้นอยู่กับว่า แว่นตาของเรา โทนสีอะไรครับนี่ จากนั้นให้เรามาสวมเข้าไปกับ ใบหน้าของเราครับโดยการ ล็อกด้านข้างนี้ครับ ทั้งสองข้าง สามารถเลื่อนหดได้ครับ ล็อก นี่ครับ สะบัดหน้าแรงขนาดไหนก็ไม่ตก เห็นไหมครับว่าการที่เราใส่ล็อกใบหูของเรา จะทำให้แว่นตาไม่หลุดไม่ร่วงแม้กระทั่งการขับมอเตอร์ไซค์ กรณีที่เป็น แว่นตาสีชาๆเราอยากจะเปลี่ยนสไตล์ครับ อาจจะใช้สีขาว ใช้แบบเดียวกันครับ นี่ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ ซึ่งบางครั้งเราใส่แว่นตาสีเดียวๆประจำประจำเราอาจจะเบื่อครับทีนี้เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนแว่นตากันดู นี่ เห็นไหมครับแบบสีชาล็อกแบบนี้ครับ ลองหามาใช้กันดูครับผมซิลิโคนกันลื่นสำหรับแว่นตา ใช้ดีบอกต่อครับ มีสองสีให้เลือกสีขาวสีดำซื้อมาเป็นชุดเลยครับผม แล้วจะติดใจเหมือนผมครับ